ประเทศของเรา มีอิสรภาพและมีความเจริญมั่นคงพร้อมสมบูรณ์ เพราะคนไทยทุกคน ยึดมั่นในชาติ และรู้จักปฏิบัติหน้าที่ของแต่ละฝ่ายแต่ละคน ให้เกื้อกูลส่งเสริมกันโดยพร้อมพรัก ทหารนั้นมีหน้าที่หลัก อยู่ที่การป้องกันประเทศ และการธำรงรักษาเอกราชอธิปไตยของชาติไว้ ด้วยแสนยานุภาพ กับทั้งต้อง แผ่ความเมตตาอาทรปกป้องคุ้มครองประชาชนทั่วไป ให้มีชีวิต อยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นปกติสุข ปลอดจากพยันตรายและความเดือดร้อนยากเข็ญต่างๆ